อุ้ยบีมมาแล้วอะมาอย่างเร็วอะ โอ้ยตีโค้งตีโค้ง เบาเบาเบาระวังอย่าซิ่งมากเสียว นี่นะครับเหรียญรางวัลของเรานะครับมา
โอ้โห
โอ้โห
เหรียญทองเหรียญทอง
ตบมือนะครับตบมือให้ที่หนึ่งนะครับตบมือนะครับโอ้โห
สุดยอดมากเลยค่ะ
ต่อไป อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มีคนส่งของมาให้เรานะครับ
คืออะไร
ที่กล้องเขียนว่า Rider Run นะครับมาแกะดูสิข้างในมีอะไร
คืออะไร
สองพันยี่สิบเอ็ด บีมบอก โอ้โหเขาส่งกระดาษมาให้เราบีม
ส่งวิกผม
ส่งกระดาษมาให้เราอีกแล้ว
เขาส่งวิกผมมาให้
ไม่ใช่ นี่ ตอนนี้มันมีงานวิ่ง Rider Run นะครับ
โอ
นี่เป็นงานวิ่งของเหล่าไรเดอร์ดูสิโอ้เท่ป่ะ
้
ไรเดอร์คน
นี่
นี่ตัว
ไหนเนี่ย
เนี่ยเท่อะ
นี่อันนี้รู้สึกน่าจะเป็น
เขาเรียกมดเอ็กเหรอ
ไว้ห้อยกับเสื้อ เคยเห็นงานวิ่งไหมที่มันจะมีแบบป้ายวิ่งอ่าติดแบบนี้
อ๋ออ๋อ ติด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 อย่างเงี้ย
หมดเอ๊ะ
ไหนไหนดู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 ตัวนั้นตัวอะไร โอ้คล้ายๆมดเอ็กบีมบอกอันเนี้ยใช่เลยอ่ะมดเอ็กอ่ะ
ไหนบีมท่าสิ
มดเอ็กเนี่ย
แปลงร่าง
นี่แล้วเขาก็จะมีเสื้อวิ่งมาให้เราด้วยมา
ไหนดูสิ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยเสื้อวิ่งบีมอ่ะ
แม่ชอบแม่ชอบเสื้ออันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส
อ่าอันนั้นน่าจะของบีมไหนลองลองแกะของบีมดูสิ
เอาเลยครับ ว้า
อุ้ยนี่เอ็กซ์
ว
เอส แล้วเหรอ
เอ็กซ์ เอส คนโตไง
บีมจะใส่ได้ปะเนี่ย
ใส่ได้เดี๋ยวพับแขนนะ
ไหนบีมลองสวมเลยลองสวมให้บีมดิข้างหลังข้างหลังมีมีไรเดอร์ป่ะข้างหลังอ่ะ อ๋อไม่มีไหนลองใส่สิครับบีม
ดึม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 
เออใส่ได้ใส่ได้
ไหนไหนไหนหันหน้ามาดิ
ดึมดึม
อ่าต้องพับแขนหน่อยหนึ่ง
แม่นี่ครับไซส์ S
ใส่ S
สวยอ่ะ
ความจริง B ต้องใส่ เอ็กซ์ เอส นะ เอา B ต้อง เอ็กซ์ เอส นี่ S ยังใหญ่ไปเลย
มันต้องติดนี่ด้วย
อุ้ย
ฮะ
อะไรโลก
ฟิตฟิตไง
ฟิตมากเลยเห็นพุง
มันต้องติดตาด้วย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เหรียญแกะแกะแกะเหรียญดูแกะเหรียญดู
นี่นี่อะไรอ่ะ
เหรียญเหรียญเวลาวิ่งเข้าเส้นชัยจะได้รางวัลไงหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ อ๋อเหรียญเท่ด้วย
อ่านี่แกะอันนี้ด้วยแกะอันนี้ด้วย นี่เหรียญของอันนี้เห็นไหมต้องให้ตรงกัน
นี่ขอดูหน่อย
เอาใส่เลยเอาใส่เลยลองดูซิหนักไหม
หืม
เดี๋ยวใครชนะเดี๋ยวจะมีพิธีการมอบเหรียญรางวัลด้วยนะครับโอ้โหอันนี้น่าจะของคนนี้
ไม่เห็น
ว้าว
เขียว
ก็ก็ไม่หนัก
หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักเหรออืม
โอ้ย
โอ้ยเบาๆ
หนักนะนะแม้ว่าหนัก
ทำมาจากเหล็ก
สีเหลืองครับ
ใช่อ๋อนี่สีเหลืองแต่ตอนนี้ครับ
เอ้าสนามวิ่งของเรา
ฝนตกครับ เราจะออกไปวิ่งไม่ได้แล้วครับสงสัยเราต้องวิ่งในบ้านแล้วครับฝนตกครับ ตอนนี้นักวิ่งของเราพร้อมแล้วนะครับเรารอฝนตกข้ามคืนเลยนะครับนี่
แล้วคุณ
เราใส่ใส่เสื้อวิ่งแล้วก็ติด ติดกระดาษแล้วครับนี่เบอร์ อาร์ เอส สี่สามหนึ่งนะครับแต่
หนึ่ง สอง
ทำไมนักวิ่งนี่รองเท้าไม่พร้อมเลยอะรองเท้ากางเกงไม่พร้อมเลย นี่ครับเรามาดูทางฝั่งนักวิ่งของน้องบีมกันบ้างนะครับโอ้โหไอ้มดเอ็กของเรา พร้อมมากครับพร้อมมากครับทั้งเสื้อ กางเกงนี่ไม่ได้ใส่นะที่เห็นกางเกงนี่ไม่ใส่นะครับแล้วรองเท้านะครับโอ้โหสุดยอดครับ แล้วก็อุ้ย
เดี๋ยว
บีมแล้วนักวิ่งคนนี้มาจากไหนเนี่ย นักวิ่งคนนี้มาจากไหนเนี่ย พร้อมยังครับนักวิ่ง หนึ่งสองสามไปได้วิ่งหนึ่งรอบ
บุญยืนเหรอ
ไปแล้วครับนักวิ่งของเรา โอ้โหบีมนำบีมนำ ไปวิ่งมาหนึ่งรอบนะครับไปวิ่งหนึ่งรอบ โอ้โหไปไกลแล้ววะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไปวิ่งมารอบหนึ่ง โอ้มาแล้วครับนักวิ่งของเราจะถึงเส้นชัยแล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว โหเรามาดูกันดิครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เอาสรุปคือบีมชนะนะครับโอ้โหเขาเส้นชัยไปแล้วครับ
ค่ะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
ค่ะ
เหนื่อย
บีมบอกว่าวิ่งเหนื่อยครับขอปั่นจักรยานแล้วกัน
มาแข่งกันต่อ
ดูแม่นะแม่แม่หอบแม่หอบอะไรนะ
แข่งยกสอง
จะแข่งยกสอง
อ่ะฮะ
แม่รถไฟฟ้าปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะ <laughs> โอเคบีไปดิรถไฟฟ้าแข่งกับจักรยาน เป็นการแข่งที่ท้าทายมากครับจักรยานกับรถไฟฟ้าหนึ่งรอบเหมือนเดิมนะครับ <laughs> บีมเอาจริงเหรอ หนึ่ง ไป เอาแล้วครับโอ้โหจักรยานแข่งกับรถไฟฟ้า เดี๋ยวดูซิใครจะชนะรอบนี้ ขี่ดีๆนะ ไปยังรวดเร็วครับ อุ้ยบีมมาแล้วอ่ะมายังเร็วอ่ะ โอ้ยตีโค้งตีโค้ง เบาเบาเบาระวังอย่าซิ่งมากเสียว โอ้โหไม่เร็วจังอ่ะ
ปั่นเร็ว
โอ้เร็วมากเลยอ่ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเหรียญรางวัลนะครับ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ถึงพิธีการมอบเหรียญรางวัลนะครับ ที่หนึ่งใครครับที่หนึ่ง มาขึ้นโพเดียมเลยครับขึ้นโพเดียมเลยครับอ่าขึ้นโพเดียมเลยครับยืนยืนยืนอ่าที่สองอยู่ที่พื้นครับอ่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลนะครับ นี่นะครับเหรียญรางวัลของเรานะครับมา
โอ้
โอ้โห
เหรียญทองเหรียญทอง
ตบมือนะครับตบมือให้ที่หนึ่งนะครับตบมือนะครับโอ้โห
ยอดมากเลยครับ
ต่อไปเป็นรางวัลที่สองนะครับ
เหรียญเงิน
นี่นะครับรางวัลที่สองของแม่บีนะครับการแข่งขันนี้จะไม่มีที่สามนะครับเพราะแข่งกันสองคนนะครับโอ้
เย้
อ่าที่หนึ่งที่หนึ่งตบมือให้ที่สองด้วยนะครับอ่า
เราทำท่าไงเวลาถ่ายรูป
<laughs> เดี๋ยวจะมีรางวัลปลอบใจให้อีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ครับรางวัลปลอบใจนะครับจะมีนักกีฬาของเราที่ว่าขยับตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมอบเหรียญให้เขานะครับ
นักกีฬาของเรา
นักกีฬาของเรานะครับ
เรียนอยู่ครับ
เขาเขาออกไปวิ่งกันทำไมคุณไม่ออกไปวิ่งครับแม่บีใส่เหรียญให้หน่อยครับโอ้โห
มอบเหรียญให้ครับ
มอบเหรียญมอบเหรียญครับโอ้โหคนนี้ก็ได้เหรียญนะครับโอ้โหตบมือนะครับตบมือ
เย้
<laughs> โอเคก็เป็นงานวิ่งของเหล่าไรเดอร์นะครับก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ปาบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไหนไปไหน
เฮ้
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.